อ่าเดี๋ยวเราจะทานทำกุ้งทอดนะครับผมให้หลานกินนะครับผมให้หลานกินอาจจะต้องเด็ดหัวออกหน่อยนะครับผมเพราะมันแหลมนะครับผมก็ล้างให้สะอาดนะครับผมแล้วก็เด็ดหัวนะครับผมแล้วก็ไปคลุกกับแป้งนะครับผมไม่รู้แป้งต้องปรุงรสหรือเปล่านะครับผมผมเพิ่งเคยทอดครั้งแรกเหมือนกันอ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่าใช้แป้งทอดกรอบนะครับผมก็ใส่ไปตามชอบนะครับผมให้มันข้นๆหน่อยพอทอดแล้วข้นๆนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมครับสวัสดีครับ ผมผสมแป้งพอข้นราวๆนี้นะครับผมไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะครับผมเพิ่งเคยทำครั้งแรกเหมือนกัน อ่าก็แล้วแต่ชอบนะครับผมแป้งผมไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะครับผมทอดเฉยๆไม่รู้เขาต้องปรุงรสอะไรหรือเปล่า อ่าประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ทอด ตามชอบนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะทอดกุ้งกันนะครับผมก็ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับผมให้เยอะหน่อยนะครับผมให้พอทั่วกุ้งนะครับผมแล้วก็ อ่าให้อุ่นให้ร้อนนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงผมคนตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะทอดให้ดูชิ้นหนึ่งนะครับผม อ่ะเราคนแป้งก่อนนะครับผม ไม่รู้ทำได้กี่ชิ้นน่าจะได้สามชิ้นนะครับผมสี่ชิ้นนะครับผม อ่ะ แล้วเราก็ตักกุ้งใส่เข้าไปนะครับผม ทอดไม่ต้องชิ้นใหญ่นะครับผมจะได้กินง่ายๆนะครับผม
ถ้าอย่างนั้นก็ มันไม่มีแรง
ลองดูก่อนผมว่าเพิ่งเคยทอดครั้งแรกนะครับผม
แก้วไม่เต็มมันไม่มีแรงทำอะไรต่อไปแล้วค่ะ
มีเวลาแป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยวทอดไม่เสร็จก็เดี๋ยวค่อยทอดอีกทีนะ
มันไม่มีแรงทำแล้วพี่นกมันร้องเพลงได้อย่างเดียวค่ะมันเต้นไม่ได้แล้วรำก็ไม่ได้ ถ้าแก้วถ้าแก้วเต็มก็จากบางโพลุกเลยค่ะพี่
ทอดมันจะใช้เวลานานหน่อยนะครับผมกว่าแป้งจะสุกไฟอ่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจับเวลาเลยแล้วกันว่าชิ้นหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ มีเวลาแป๊บเดียวนะจะทอดได้สองชิ้นนะครับผม
ถ้าแก้วเต็มก็จากบางโพลุกเลยทันที
ดูซิเดือดได้ยัง อ่าได้แล้วนะครับผมแข็งแล้ว
ไม่แก้วยังอ่ะ ถ้าแบบ
อ่าเกือบเหลืองแล้วนะครับผมทอดที่เหลืองเลย เราดูที่มันเหลืองนะครับผม ทอดทีละชิ้นก็น้อยไปนะครับผมอันนี้ผมทอดได้ทีละชิ้นเดี๋ยวครั้งต่อไปผมทอดสองชิ้นละ จะได้เร็วหน่อย
ใจส้มสี่สิบเก้าแล้วอะคือแบบ
กุ้งแดงนะครับผม
มันเลยแบบใจส้มสี่สิบเก้าแล้วแล้วแบบแกแบบแบบ ร้องเพลงต่อดีกว่า แกเต็มก็
ทอดด้วยแป้งสุกนะครับผมแป้งไม่สุกมันจะไม่อร่อยนะครับผม ดูก่อนให้มันเหลืองเลยนะครับผม
จะรีบนอนไปไหนนะลูกลุกขึ้นสาบาน
อ่ะเหลืองแล้วพลิกได้นะครับผม อ่ะมันจะเหลืองราวๆนี้นะครับผม
สาบานตัวเล็กเลยจริง
ใช้เวลาแผ่นหนึ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวผมทอดให้ดูชิ้นเดียวนะครับผม ชิ้นหนึ่งก็สามนาทีนะครับผม สามสี่นาที กลัวแป้งไม่สุกนะครับผม แป้งมันจะสุกยากกว่านี้
อยากจะขอเธอมาได้ไหมแต่ขอแค่วันเดียวพออยากให้เธอได้ อยากจะถาม แต่เธอ แต่เธอนั้นคงต้องคอยไม่เสมอ รอเพียงแค่
น่าจะได้แล้วนะครับผม อ่าเหลืองสองข้างแล้วนะครับผม กรอบแล้วแค่นี้แหละ
พี่นกอุตส่าห์มานะพี่นกบอก
ต้องใส่ชามนะครับผมเพราะเดี๋ยวผมจะเอาไปให้หลานนะครับผมต้องใส่ชามเดี๋ยวมันหกนะครับผม อ่าเสด็จน้ำมันหน่อยนะครับผมตักใส่ชามเลยอ่าจะประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมตัดคลิปแค่นี้เลยแล้วกันนะครับผมก็น่าจะทอดกันเป็นละขอบคุณครับสวัสดีครับ